สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะมือนี้นะคะ อ่า จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของ อ่า ผู้ใดนอขึ้นก่อนค่ะ เอาของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะคุณผู้ชม ปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ให้แนวทางมาค่ะคุณผู้ชม อ่า แนวทางเพิ่นบ่เข้าคือใดบุค่ะ เพิ่นอ่านไลน์อยู่ค่ะ อ่านแชทอยู่แต่เพิ่นน่ะบ่ตอบเนาะ อ่า พอดีงวดนี้เพิ่นก็เลยฟ้าวส่งมาแต่เช้าเลยค่ะมื้อนี้นะคะ ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดไปพร้อมกันกับเซียนอุดรค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะเอาคู่กันไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะกับเซียนอุดรนะคะ ลาวพัฒนาของวันพุธค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันพุธเดี๋ยวจินตนาหาก่อนค่ะ เป็นจังไดค่ะคุณผู้ชม ที่ผ่านมาค่ะ รัฐบาลไทยมีผู้ปังบอค่ะ มีผู้มานผู้ปังบอค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยหกสามเนาะ โอ้เสียดายค่ะ แต่ว่ารัฐบาลไทยของไอ้ของหนุ่มผู้พานค่ะ เพิ่นให้สี่ตัวมาตัวหรือสองตัวนะคะคุณผู้ชม เข้าสองตัวสู้งวดเลย กอดข้อกันมาสู้งวดเลยค่ะ แต่เพิ่นให้มานี่สี่งวดสามงวดค่ะคุณผู้ชมสามสี่งวดนี่แหละสี่งวดค่ะก็เข้าค่ะคุณผู้ชมเข้าเลยล่ะ เข้าอ่าเป็นคู่กันไหมคะคุณผู้ชม <laughs> ขออภัยเด้อค่ะจินตนาเว้ายากอันเป็นแผลหอนในในปากค่ะคุณผู้ชมมันนั่นเขาเรียกว่าอดหลับอดนอนนะคะ นอนพักผ่อนบ่เพียงพอเป็นคนเลือดจางอยู่แล้วค่ะ แล้วที่นี่ก็เลยมาพักผ่อนบ่เพียงพอมันก็เลยเฮ็ดเป็นแผลค่ะคุณผู้ชม เป็นแผลในปาก เป็นบ่อยมากค่ะเมื่อคืนนอนอิ่มอิ่มค่ะคุณผู้ชม จนฝันละเอ้า ฝันสิดีบ่ก็คิดว่าเก้าเจ็ดสิบ่มาอยู่ค่ะคุณผู้ชมหกเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ล่ะ ฝันได้ขี่จักรยานเนาะค่ะเลขรถจักรยานจินตนานี่ล่ะสิบ่มาออกลาวซะบ่เนาะค่ะ เพราะว่าฝันนานๆที่ฝันนะคะมันจำความฝันบ่ได้ไหมคะคุณผู้ชมมันนอนพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะเมื่อคืนนอนอิ่มค่ะก็เลยฝันอย่างสบายเลยนะคะ อันแห้วกับรัฐบาลไทย <laughs> โอ้ยกินแห้วกับรัฐบาลไทยไปแล้วนอนหลับฝันดีมากเลย มักแบบนี้บ่คือจินตนานี่ จินตนาเนาะค่ะคุณผู้ชม แนวทางก็เต็มมืออะยะอยู่ก็ยังบ่เข้าอยู่ค่ะ ก็จักสิว่าจั่งใดค่ะบ่รู้สิร้องเพลงหยังละบาดนี้ แนวทางก็พอไปพอมาอยู่จั่งใดจั่ง ค่อยว่าเป็นจั่งซั้น ไปซื้อก็ซื้อ จักสิตามผู้ใดเนาะค่ะคุณผู้ชมก็สิงงๆคือจินตนานี่ล่ะเนาะ ค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาก็เช่นกันค่ะที่ผ่านมาเมื่อวานค่ะ เป็นลาวพัฒนาของวันที่สิบหกชนกับเลขไทยเนาะวันที่สิบหกเนาะ คุณผู้ชมก็เบิ่งน้อยหน่อยโชคดีค่ะที่ ที่บ่ตามเนาะค่ะถ้าตามก็คือถ้าเบิ่งหลายแล้วถ้าตามถ้าตามแล้วมันหลุดกะจินตนาก็คือสิมีความรู้สึกผิดเนาะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแนวทางบ่ค่อยเข้าค่ะเมื่อคืนนี้หกสี่ไม่เข้าเลยไม่มีใครให้มาเลยหกสี่ มีหกสามมี อ่า ศูนย์สองไปจั่งซี้ไหมค่ะศูนย์หนึ่งก็บ่มีคนให้ มีศูนย์สาม ศูนย์สามบ่มีคนให้อยู่ไอ้ อืม ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งบ่ให้ศูนย์สองศูนย์สามพันให้เนาะค่ะ ก็เลยแห้วไปค่ะคุณผู้ชม มาตามใหม่ค่ะเนาะ น้อยมากที่สิเข้าค่ะมีเลขดับนำเด้อค่ะคุณผู้ชม อ่าเลขดับงวดที่ผ่านมาค่ะของไอ้ หนุ่มผู้พานประเทศเลขดับมานำค่ะ กระดับอีหลีค่ะเพิ่นว่าดับสองเนาะเมื่อวานนี่ดับสองแต่ว่าสูตรเพิ่นเพิ่นมีสองเพิ่นก็ก็ยังดันทุรังเอาลงอยู่ค่ะเพราะว่ามันมันไม่มีเลขดับหรอกเนาะค่ะคุณผู้ชมจะได้ว่าคือเซียนนาดีเพิ่นว่าค่ะว่า อันดับสองว่าซั่นเอาเลขหนึ่งถึงสิบ คันบ่มีสองมันสิฮอดสิบติว่าซั่น <laughs> ขำๆเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะเข้าไปเบิ่งแนวทางกันค่ะคุณผู้ชมเป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของเซียนอุดรแล้วก็ของ ปู่ศูนย์เจ็ดค่ะวิ่งบนศูนย์วิ่งล่างหนึ่งค่ะ วิ่งบนศูนย์วิ่งล่างหนึ่งจับคู่ค่ะศูนย์สามหนึ่งสามสองสาม ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันพุธค่ะสีมานสีปังบอกับบลูค่ะคุณผู้ชมจะเข้าหรือไม่เข้าไม่มีใครรู้นะคะคุณผู้ชมปู่ศูนย์เจ็ดให้มาบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะแล้วก็จับคู่ให้พร้อมนะคะเน้นที่ล่างค่ะคุณผู้ชม ล่างเพิ่นเน้นหนึ่งนะคะเน้นหนึ่งก็คือหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวเน้น นะคะตัวเน้นจะมาหรือตัวจะไม่เน้นตัวไม่ได้เน้นจะมาหรือจะไม่มาค่ะคุณผู้ชมอ่าพิจารณาเอาค่ะเป็นแนวทางของลาวพัฒนาวันพุธเนาะ ค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมาของปูศูนย์เจ็ดเพิ่นพักเนาะค่ะบ่ได้มีตัวเปรียบเทียบของชุดที่ผ่านมาค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปต่อค่ะ เป็นของเซียนอุดรค่ะเซียนอุดรวิ่งเจ็ดกับห้าค่ะคุณผู้ชม ตัวเดียวกันปะคะเมื่อกี้มีหา อ๋อเราก็ลืมค่ะคุณผู้ชม อ่า เซียนอุดรวิ่งเจ็ดกับห้าบนล่างค่ะ จับคู่ใส่กับตัววินเลขติดก็คือเก้า แปด สอง ห้าค่ะ วินกันเอาค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ จับคู่ให้มาค่ะ มีเจ็ด เก้า เก้า สาม เจ็ด แปด แปด สาม เจ็ด ห้า สอง สาม แล้วก็เจ็ด สอง ห้า สามค่ะ แล้วก็ระวังค่ะคุณผู้ชม สอง แปด แล้วก็แปด เก้าค่ะ สอง แปด และแปด เก้า เป็นตัวกันค่ะค่าเทือตัวกันมาเนาะค่าเทือมาตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นจับคู่ให้มาแล้ว เพราะว่าสอง แปด สอง เก้า เพิ่นไม่ได้จับวินกันค่ะคุณผู้ชม เพิ่นจับใส่ตัวอื่นเนาะ ไม่รู้สามมาจากไหน แต่ว่าสี่ตัวมาตัวสองตัวหรือตัวหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเพิ่นได้สูตรมาจากตรงนั้นเนาะ อ่ะขอให้หมานให้ปังค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด อ่ะ ค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นแนวทางเพิ่นให้มา อ่าสองกับสามเป็นตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าตัววินเข้ากันเองนะคะสี่หก วงกลมไว้เห็นบ่คะคุณผู้ชม อันนี้เป็นเพียงแนวทางค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ผ่านมาของงวดวันที่สิบหกนะคะให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางของเซียนอุดรแล้วก็ของกราบขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดด้วยค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ มาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้เห็นกันค่ะ ได้นำไปเป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันพุธเนาะจินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ ขอให้หมานให้ปังทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมลำลำรวยๆกันทุกคนค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ